สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่อยู่ต่างแดนที่อยู่ภาคเหนือที่อยู่ภาคกลาง
อันนี้เอาออก
ที่อยู่ภาคใต้ที่อยู่ภาคอีสาน และพี่น้องสปปลาวนะครับผม ทานข้าวด้วยกันนะครับผม
ก็เราตีได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารื้อออกทีหลัง
ต้มยำรวมมิตรนะครับผมต้มยำรวมมิตร
อันนี้อันนี้ขอกับกัน
แล้วก็
ใช่แล้ว
แกงป่าครับมะเขือนะครับผม
จะเอามาใส่ไข่เนี่ย
แกงป่ามะเขือครับ ทานด้วยกันนะครับผมเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มาเยี่ยมชมมากดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขกับครอบครัว ไม่เจ็บไม่จนการงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองคิดการสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนา เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยภยานอันตรายใดๆทั้งปวงขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้อง พระคุ้มครองพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกับครอบครัวและตัวผมกับครอบครัวด้วยเถิดสาธุ Nao Channel สวัสดีครับผม